ไปบัดนี้ เออ เอามาแล้วซะเฒ่า บัด
เอามาแล้วซะเตี้ย
เอามา มา มา เฒ่ามาใจดีนะ
เออ
ใจดี มาเฒ่ามา มาเอามาแล้วซะเพิ่นน่ะ
เออ
ผู้ละคนก็สิว่า เอ้ย ยายนี่คือฝันจังไร
เอานี่แหละ มันเข้ากันย้อนฝันจังซี่แหละแม่ เลขอะ
เออ
มันบ่ได้ฝันอันงามๆ ไปเลยเดี๋ยวนี้นี่ มันฝันอิ่มฝันเต็ม ฝันมีความสุขนี่ลูก
กูก็บ่ได้เป็นจังซี่ กูก็บ่ได้คิดได้นึกจังซั่น ซั่นนี่ว่า บัดนี้ไปผูกแขนเขา ก็ยังมาผูกแขนให้บักอันนั้นแล้วเงิน 40 บาทแน่ ยัง 40 บาทอีกอยู่
เออ
เออ ว่าเลยไปผูกแขนให้บักนั่น 20 บาท เจ้าของเลยเอาไว้ 20 บาท
น่ะ
มันก็ติดสี่คือเก่า มันก็มากอดมาดมข่อย
เออ
หมายความว่าจังใด๋ ฮือเลขเข้าแล้ว ข้อยก็เว้ากับ
เออ ข้อยก็ว่า
เนาะ
เออ ก็ว่า ข้อยก็ว่าเลขเข้าแล้วแม่นบ่ล่ะ
เข้าแล้วนั่น
เออ
ยังมากอดอยู่คือเก่าอยู่
เออ
พ่อใหญ่นี่ก็กอดข่อย
เออ
มันว่าละข่อยว่าคันกอดนี่มันสิเป็น 6446
เออ
น้ำของข่อยเด้นี่
เออ เออ เออ
เออ มันสิกอดหลังกอดหน้าก็ซ่าง
เออ
ผู้ชายนำห้านำหก
เออ เออ
ข่อยก็ตีใส่ 45 46 เพิ่นบ่ล่ะ
เออ แม่นแม่น
แม่นอีหลี
เออ
อุ้ย
เข้าอีหลีติ
เข้าอีหลี ข่อยเลยว่า เอ้า เลขอยู่ในนี่ละ
เออ
กัดเอา บ่ กัดเอาก็บ่หมดหลายเด้น่ะ
เออ
น่ะ
กัดเอาก็บ่หมดหลายเด้ ห้าก็ห้า หนึ่งห้าอยู่นี่แหม
แม่นเออ
เออ สี่ก็สี่ห้าอยู่แหม หันมามันสับหม่องอยู่กัน
เออ แต่ว่าเอฟซีเพิ่นว่า
เออ
บ่มักหม่องใดว่าซั่นว่า
เออ
มักหม่องเจาะแจะกับไผ
<laughs>
เออ นี่ล่ะ ก็ที่มั่นใจว่าซั่นว่า เพราะว่าเราได้เจาะแจะกันว่าซั่น
เออ นั่นล่ะ อันในความฝัน โอ้ มาฝันจังไรพ่อใหญ่นี่ว่า อันมาฝันอยู่ฝันกินแท้ พะนะว่า เอ้า ข้อยเลยว่าในเรื่องจริงบ่ได้เป็นจังซั่น ข้อยว่าจังซี่
แล้วความฝันมันสิฝันไปจังใดก็แล้วแต่มันเนาะ
เออ วันนี้เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยนี่ล่ะ
เออ
จูงแขนหลานย่าง ว่าลูกกันละ
เออ
ว่าลูกกับแม่นผู้ชายสองคน
เออ อันจูงมาแต่ไสแม่
ไปหยังบุ จูงนำทางสิล่ะพ่อ เป็นนำทางนี่คือจังทางเฮาสิออกไปทางจังซี่ล่ะ แต่ว่าเป็นหนทางหิน เออ เพราะว่าอันมื้อนั้นวันพระเนาะ เลยมาหยาดน้ำว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่หั่น
เออ
เจ้าภูมิเจ้าที่นั่น คันอยากอันกิน อยากอันได้กองบุญนำ อยากได้อันอยู่ได้กินนำ ให้บอกเลขได้เด้อ
เออ
ได้มากะสิมาสร้างมาแปลงนำเพิ่นนี่แหละ สิมาตักบาตรหยาดน้ำไปหาดอกเด้อ บ่ฮู้จักซื่อกะสิฝากนำแม่นางน้อยธรณีไปเด้อ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ นี่ล่ะมามื้อคืนนี่ข้อยเลยมาฝัน
โอ้
มานอนบ้านมื้อคืน เลยฝันซะเด้ ที่จริงก็ว่าบ่ฝันดอก ว่าสิบ่ฝันล่ะ ว่าอยากนอนสินอนสินอน
มันต่องวดติ
เออ ส่วนมากกันต่องวดมันฝันแม่นเด้พ่อ
แม่น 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 แม่น
เด้ ข้อยเลยว่า เอ้า คันสิให้ก็ ก็ให้ คันบ่ให้ก็บ่ฝัน ว่าจั่งซี้ ข้อยก็กลับบ่นอนปั๊บปั๊บ ข้อยก็นอน ข้อยอยากนอนเนาะ ข้อยกินยาแก้วินไป 2 เม็ด ยาอันนั้น 2 เม็ด ยาเฮโบวิต 2 เม็ด มานอน
เออ
พอนอน สินอนอยู่ประมาณ 4 ทุ่มนี่ล่ะ ประมาณ 4 ทุ่มเนี่ย เบิ่งหนังแล้วก็เลยนอน บัดนี้ตี 2 ตี 3 ก็เลยฝันต่อไป ฝัน ผมเนี่ยคืออยากแก้ความฝันนี่ว่าแม่นอีหลี
เออ
เออ ไปล้างมาแล้วนี่ ล้าง
โอ้
แปดอันมื้อนี้
ฝันเรื่องจริงเลยว่าเถอะเว้ย
ผมเมียขึ้นมายังเป็นบ้าเว้าอยู่
เออ
แหม กูเฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ แม่งแปดเต็มตนเต็มตัวทั้งกิน
เออ
ปะนะ เว้าว่าแม่นเจ้าของเป็นเรื่องจริงเลย ฝันจำคักเลยเด้
เด็กน้อยขี้ใส่ว่าติ
เด็กน้อยจูงแล่นมันขี้
สองคนติแม่
เฮาจูงแขนทางนี้แม่นบ่ แขนนี่มันว่างแม่นบ่ เฮาจูงแขนทางขวา ทางนี้มันว่าง มันจกกิน ตายแปะน้ำตนน้ำโตมันคักปานนั้นนี่ ดำปื้อปื้อเลยคือถ่านนี่
โอ้
แปะเต็มโตมันน่ะ
โอ้
เออ เด็กน้อยบ่เสื้อผ้าบ่นุ่งแหม
แปดกับ 81
เออ
81 41 51 นี่ล่ะพ่อ คิดว่าเนาะ
เออ เออ
เพราะว่าผู้ชายมันนำห้านำหกเด้
มันบ่อุ่นใจมาก
เลขมันบ่หนีโตเก่าดอก ต้องมีห้ามีหกมีแปดนี่ล่ะ เออ หนึ่งก็สิมี
ครับผม
คิดมานี่นี่
เอาแม่ บ่แม่นกุมารทองอยู่วัดนำมาบ่
จัก เด็กน้อยสองคนเสื้อผ้าบ่นุ่ง
เออ
เออ
ก็ไว้ เอาไปไว้หั่นละ กุมารทององค์หนึ่ง
โอ้ย ขนหัวข่อยลุก
เออ
ข่อยว่าคันอยากกินอันบุญนำแม่นึกนำจังใดข่อยก็เว้าไปเนาะ คันอยากได้กิน อยากได้กิน อยาก ท่านก็ให้มาเข้าฝัน ก็หาบอกเลขบอกเบอร์ในเด้อ สิมาตักบาตรหยาดน้ำไปหา บ่ฮู้จักชื่อดอก ก็สิฝากไปนำแม่นางน้อยธรณีนี่ล่ะเด้อ ฝากไปนำท่านเทวดานี่ล่ะเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
แม่จักปี
เด็กน้อย
แม่น่ะ
แม่นี่ 68
หืม
68 สิย่างเข้า 69 ธันวานี่ล่ะ
โอ้
โอ้ เดี๋ยวนี้ 68 เต็ม
68
บ่ทันได้ย่าง
โอ้
อัน เออ 68 ค่าอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าคันฮอดวันที่ 24 ธันวาคือมื้อเต็ม
เนี่ยเต็ม 68 ย่าง เออ เดี๋ยวนี้ 68
68 อยู่เดี๋ยวนี้
ครับ เอฟซีครับผม เออ แม่เหมอเพิ่นอายุ 68 เพิ่นก็เคยถามมาอยู่ดอก แต่ว่าลืม ถามให้แน่ ถามให้แน่
มันก็พอดีกับ พ.ศ. พอดี เลข พ.ศ. นับง่าย เออ เพิ่นว่า คัน 69 ก็คือ 69
โอ้ เกิน 500 วะเถาะ
จ้า 500
โอ้ นี่บ่แม่เสมอ 500 ครับ
โอ้
เอาฟังไว้ ฟังไว้ครับ เอฟซีครับผม
ตามซื้อดอกพี่น้อง
จ้า
ขี่ติดเพิ่นนะ
จ้า
เด็กน้อยขี่ติด
เคยฝันจังซี่เคยโชคหมานบ่แม่
เอางวดนั้น 14 41 ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้
ฝันว่าขี้แปดนี่
เออ
โอ้โธ่
ฝันเกี่ยวเด็กน้อยนี่ล่ะ
ติ
บ่นั่นได้เลขสามตัวติเนาะเฒ่าเนาะ
เฮ้ย งวดนั้นค่อยฝัน
เออ ได้ถืกเลขสามตัวเลย
โอ้
41
งวดนั้นฝันยังตีไว้ดอก
ห้าเนี่ย 415 หรือ 514 เนาะเฒ่าเนาะ เด็กฝันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อย เลขก็ออก ถืกฮอดสินไหม
โอ้โธ่
โอ้โธ่
กับ 64 กับ 64
เอาตัวนี้อีกละ
เออ 64 เป็นเลขล่าง เลขบนนั่น 514
เออ
ถืกนำ ส.สวีนเด้
514 เหรอ
ส.สวีข้างเฮาอยู่ 20,000 น่ะ ให้เฮาไปเซ็นเลขหลุยน่ะ เขาคักกว่านี้ล่ะพ่อ
เออ ครับผม
ฝันได้
เออ
เออ
14 นะ บัดนี้เลยมือไปคูไว้จังซี่ เลยมาก เลยกลายตัวเลขมา
เออ
เวทีเรื่องว่าปัญหา
เออ
คืนนั้นเฮ็ดงานอยู่อันตั้งเฮียนเขาเจ้าตั้งหลังคา
เอาแม่เสมอฝันต่องวดเด้อครับ เอฟซีครับผม
นั่นล่ะถือต้องเสีย
เพราะว่าเอฟซีก็เอาไป
ซื้อบัตรสินก็ถืก
พิจารณาไว้ก่อนนะครับเนาะ เพิ่นว่าฝันต่องวดนี่แม่นขนาดนั้นบ่แม่
จ้า
มักแม่น
มักแม่น แต่ว่าคันเฮาขอเพิ่นได้ มันก็ขอให้ว่าให้ฝันคือเก่า
โอ้
ให้มีผู้ฮักผู้มัก
โอ้
มีผู้เอาของอยู่ของกินมาให้จังซี่
เออ
ได้อยู่ได้กินนำคือได้
โอ้ แต่ว่าให้ย้ำไว้ อย่าสิให้ลืม
อย่าให้ลืม เพราะว่าคันแม่นตัวนี้ก็ให้บอกอีกแน่
เออ
เออ ก็เลยงวดนั้นก็เลยฝันว่าเขามากอดมาดมมันล่ะพ่อ
โอ้
มากอดมาดม
เลขเขาแล้ว เลขเขาแล้ว
ก็เลยเว้ากัน หมู่เจ้ามางวดสองก็ข้อยก็เว้าความเก่าอยู่นะ เลยว่าเลขจังใดก็เป็นตัวเก่าเด้อ ข้อยเลยว่าเนาะ
ครับผม
เลขรถนี่ละ ก็เลยว่าจังซี่ บัดนี้เลขรถมันยัง 2 ได้บัดนี้
เอ๊ะ ยังตัวนี้ไหม
2
ยังก็ 43 พันออกอยู่
เออ
ฝันเกี่ยวไปรถนี่
บ่
23 กับ
งวดนี้มันฝันเกี่ยว
บ่ฝัน
บ่ได้ฝันเกี่ยวรถเด้อ
รอถ้าฝันเกี่ยวค่อยลงเนาะ
เออ บ่ทันได้ฝันเกี่ยวรถ
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ 43 เนี่ย
เออ
2
กับ 23
23
เออ ครับผม
24
กับ 43 เออ ยังนี่ล่ะ
ถ้ารอแม่เหมอฝันเกี่ยวกับรถยามใดค่อยหย่มใส่กันครับ เอฟซีครับผม เออ
คันแม่นฝันก็ให้ฝันอีหลองเก่านี่ล่ะ
ครับ
มันจะใส่ให้เปลี่ยนแปลงตัวใหม่ อันกันเปลี่ยนแปลงไปหลายตัวใหม่หลายมันสิเสียเงินหลาย
เออ
เออ
ให้เอาตัวเดียวแข็งๆ
ให้เอาตัวเดียวแข็งๆ นี่ล่ะ ก็เลยว่าอย่าสิให้หลาย ก็ให้พี่น้องป้องไปเพิ่นอยาก
ครับ
ทำบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ
พอได้ละให้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดทานนำเด้อ
ครับผม เอา เอฟซีก็กดรอไว้ครับ สำหรับแนวทางของแม่เสมอฝันต่องวดแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ
ฝันว่าได้จูงเด็กน้อยมาผู้หนึ่งขี้แตกครับ จูงมาสองคน
คน
ผู้อยู่ทางซ้ายขี้แตก
ผู้อยู่ทางซ้ายขี้แตก ทั้งกินทั้งแปดโตเจ้าของเต็ม มาแปดเสียน เสียข่อย ชุดขาวข่อย ทั้งแปดสิน ทั้งแปดเสีย ทั้งท่าโตเจ้าของ ทั้งโจกกินบักน้อยๆ นั่น เออ เสียผ้าบ่นุ่ง
เออ มันสิไปไสแปดนี่
เออ แปดต้องมาล่ะ
เออ
แปดต้องมาติ
จ้ะ แปดต้องมาล่ะ เพราะว่าแต่กี้มัน 865
ครับ
ก็มา 356
เออ เออ
มันต้องมา เออ
ก็มา 646
เออ มันวนมานี่ละพ่อ เออ แปดตัวนี้มันมา
เออ
มันจะกลับขึ้นมาอีก
จ้า มันสิท่องเที่ยวอยู่นี่ เออ แปดตัวนี้มันมาแล้ว หาเด็กน้อยแล้ว
เออ
เด็กน้อย
841 ว่าติแม่
ก็ว่าจังซั่นล่ะ
โอ้ 148 อยู่นี่บ่
418
418
โอ้
841
เออ เออ แปดนี่ละ เอาแปด
เออ
8 4 14 841 แล้วก็ 14 อันหนึ่ง อัน
หยัง
ยังค่ะ
148
148 นี่ล่ะพ่อ
โอ้ วน
กลับกันอยู่นี่ล่ะ จ้า วนอยู่นี่ล่ะ
เออ
เพราะว่ามันเลขหมู่นี่มันจับใส่หกประตู
เออ โอ้โธ่ ครับผม
มันต้องมี
เอา อย่าลืมหกประตูนะครับ
มันต้องจับใส่
เอฟซีครับ
148 448 นี่
เออ บางหนึ่งมันออก 58 เด้
เออ
อันก็บ่แน่ล่ะเนาะ อัน แม่น มันก็แปดมือเฮานำเด้
เออ
ตัวเก่าก็มีสิทธิ์ออกได้ดี
โอ้ มันแปดมือ
เออ นี่แม่ก็จูงแขนมันนี่แหม มันก็แปดมาถอนแขนเสียข่อยพี่เนาะ เสียขาวนั่น มือข่อยก็จับแขนมัน มันมา
ดีบ่ดี 84 85 นี่พอดี
เออ ก็ยังว่าตีให้มันแตกๆ ซอยกัน เออ ให้เพิ่นได้นำ ให้หมู่เจ้ามีชื่อเสียง หมู่เจ้ามีชื่อเสียง ข่อยก็มีชื่อเสียงคือกัน
เออ
เออ ข่อยบ่ได้เรียกร้องอีหยัง
เออ ครับผม
เออ ขอแต่ว่าให้เขาเจ้า
เออ
อันเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
เฮาก็เป็นบุญส่วนหนึ่ง
จ้า
เออ ที่บอกบุญเนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้เอฟซีทุกท่านทุกคนโชคหมานนำ
จ้า
เจ็ดงวด งวดที่ 8 นะครับ เอฟซีครับผม งวดนี้เป็นงวดที่ 8 นะครับ
ก็อันหยอดๆ เบิ่ง
ครับผม
อันนี้เฮาฝันอยู่พี้ เพิ่นหมุนอยู่พุ้นเนาะ
เออ แม่นนี่แหละ แม่นนี่เป็นความฝันเนาะแม่เนาะ
เป็นความฝัน
แต่ว่าความฝันนี่ก็ขอให้เขาจัก 20 งวดนี้นะแม่เนาะ
เออ ขอให้เขาเถอะ
เออ เอา 20 งวดก็พอแล้วแม่นบ่
จักมันสิได้จักงวด จักมันสิได้จักงวดละ เออ คันเฮานิ่ง เฮานิ่ง เฮาซื่อสัตย์กับเจ้าของ มันก็สิเข้าอยู่นั่นละ
เออ แต่ว่าแม่นิ่งมาตลอดเด้ ช่วงเข้าพรรษามา
จ้า ยังว่าปีกายข่อยซื้ออยู่
เออ
ปีกายข่อยซื้อเข้าพรรษาข่อยซื้อก็ถืกมา ถืกมาแม่พ่อ
เออ เออ
งวดมันสิเหมือนหลายก็คือนี่แหละ ช่วงสิออกพรรษา
สุดท้ายเลย
งวดสุดท้ายเลยพ่อ มันติดหนัก
นี่
เออ
ก็สิเอายมบ่คักๆ
เออ ว่าสิยมบ่คักเพิ่นได้
เอาเลย
บัดนี้หมู่แม่บอกมา โอ้
งวดนั้นมันหยังแต่ว่าเอาบ่เป็น
เออ เอาบ่เป็น บุญเฮาได้ส่ำนั้นเด้พ่อ
บุญเฮาสร้างสมมาหน่อยขนาดผู้บอกว่าเจ้าอย่าลืมเลขรถเฮาเด้อเฒ่า
มันขึ้นอยู่กับบุญ ครับผม
เจ้าบ่ต้องไปแล่นนำเพิ่น ซื้อเลขรถเฮานี่
เออ
มันยัง 664 กับ 43 บัดหนัก บัดหนัก 43 พอ
<laughs>
ไปเอามื้อสิออกสำเร็จนั่น 43 นั่นน่ะ
เออ
ยังได้ 20 ตัว
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี ผมได้ต่องวดแล้ว แม่เสมอคนดังหนองตะไคร้นะครับเนาะ เออ นี่แหละสาเหตุที่ต้องมาตามนะครับ แตกมาได้เจ็ดงวดแล้วครับ เจ็ดงวดเป็นเหตุให้ต้องมาตามไม่ขาดนะครับเนาะ เอฟซีกดรอ